ไกลสุดฟ้า ก็ไม่สามารถกั้นเรา แค่ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่การ ได้รักเธอ นั่นคือของสำคัญกว่า และมันมีค่ามากเกินกว่าสิ่ง ไหนๆฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพราะวันสุดท้ายที่ฉันหายใจ จะได้ไม่ลืมเธอ ปลายขอบฟ้า กับระเบียงที่เราเคย นั่งมองท้องฟ้าด้วยกัน ต้นไม้ ต้นนั้น จะดูแลรักษามัน แทนความคิดถึงเมื่อเธอไม่อยู่ ตรงนี้ ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบท น เรื่องราวของเธอ ตลอดไป จะจำเธอไว้และรักเธอไป อย่างนี้
คือคุณหมอน่ารักมากแบบโอป้าเลยค่ะ แล้วพอคุณหมอพูดคำว่า ผมจะทำให้ดีที่สุดทำให้คนไข้พอใจคือแบบ เราเป็นคนไข้เราก็รู้สึกดีใจฟูเลยค่ะ แล้วผลการผ่าตัดก็ออกมาดีมากค่ะ คิดว่าคุณหมอผู้เป็นคนที่มีอัธยาศัยดีนะคะ มีจิตใจดี แล้วก็ตั้งใจทำงานคงจะทำงานอยู่ที่ทำงานใหม่ได้อย่างมีความสุขแน่นอนค่ะ อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะดลบันดาลให้คุณหมอ มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน มีความสุขกายสุขใจ คิดสิ่งใดได้สมปรารถนาทุกประการค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
น้อยนักที่เราจะเจอคุณหมอที่แบบ รักและห่วงใยเอาใจใส่คนไข้ ดุจญาติมิตรของคุณหมอเอง แล้วก็คุณหมอจะอยู่ในใจพวกเราเสมอและตลอดไป แล้วก็ ขอขอบคุณจากใจจริงๆ ที่คุณหมอไม่เคยทอดทิ้ง แล้วก็ดูแลพวกเราอย่างดี แล้วก็เป็นกำลังใจให้คนไข้ได้ดีมาก และยืนเคียงข้างคนไข้ตลอดไป อยากบอกคุณหมอว่า ขอบคุณค่ะ รักหมอนะ อีลุงฝากขอบคุณหมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เรื่องราวของเธอ ตลอดไป วันสุดท้ายที่ฉันหายใจจะได้ไม่ลืมเธอ จะได้ไม่ลืมเธอ โปรดจงมั่นใจ ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์